แก้เอวให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วทำไมขอบเอวด้านบนยังอ้าอยู่ใส่แล้วก็ไม่กระชับลำตัวเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวคลิปนี้มาฟังสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขกันนะคะ อันคิดว่าคำถามเนี่ยค่ะเป็นคำถามที่ดีมากๆพอดีนักเรียนในคอร์สนะคะสอบถามเข้ามาเนาะ อันเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเจอแล้วก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะเดี๋ยวคลิปนี้อันก็จะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยพร้อมกับวาดให้ดูนะคะพร้อมกับยกตัวอย่างให้ดูด้วยเราจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันเนาะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าขอบเอว2ตัวนี้ค่ะมีความแตกต่างกันยังไง ขอบเอวด้านบนนะคะเห็นไหมคะว่าขอบเอวเนี่ยมันจะตรงๆใช่ไหมคะจากด้านบนตรงนี้ค่ะกับตรงนี้คือเท่ากันเห็นไหมคะ ด้านบน2ส่วนนะคะคือเท่ากันเห็นไหมคะ อันนี้เป็นขอบเอวแบบตรงนะคะส่วนอันนี้ค่ะเป็นขอบเอวแบบ slope เห็นไหมคะคือขอบเอวด้านบนค่ะกับขอบเอวตรงนี้มันไม่เท่ากันเห็นไหมคะ ถ้าหากว่าในการแก้นะคะถ้าเกิดลูกค้ามาแก้เนี่ยขอบเอวที่เป็น slope แบบนี้ค่ะหลังจากแก้เนี่ยเราจะไม่เจอปัญหาว่าหลังจากแก้นะคะขอบเอวตรงนี้มันอ้า คำว่าขอบเอวอ้านะคะมันคือหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอวาดด้านล่างเนาะน่าจะพอมองเห็นอยู่ขอบเอวอ้าก็คือเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้คือสมมติว่าเป็นเอวของผู้ใส่เนาะแล้วก็ตอนที่ใส่อะค่ะ ด้านบนเนี้ยมันอ้าแบบนี้ นะคะทั้งที่มันไม่ได้รู้สึกว่าหลวมนะคะแต่ว่ามันมีความอ้า เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบนี้ นะคะ มันเกิดจากสาเหตุสรีระของผู้ใส่ค่ะถ้าหากว่ากางเกงหรือว่ากระโปรงตัวนั้นนะคะเขาใส่เป็นเอวสูงสมมุตินะคะใส่เป็นเอวสูงแน่นอนสรีระนะคะเอวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เอวเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วพอเราค่ะทำเป็นขอบเอวที่ตัดเป็นตรงค่ะใส่ขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมว่าขอบเอวด้านบนนะคะตรงนี้มันจะมีช่องว่างเหลืออยู่ฉะนั้นนะคะมันมีโอกาสที่หลังจากแก้เสร็จแล้วหรือว่าหลังจากที่ลูกค้ามาใส่อะค่ะขอบเอวด้านบนมันจะอ้าพอเห็นภาพหรือยังคะอันนี้คือสรีระหรือว่าโครงสร้างของตัวผู้ใส่เนาะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าเป็นกางเกงผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าขอบเอวที่มันเป็นตัดตรงแบบนี้ค่ะหลังจากแก้แล้วเราค่ะแก้เป็นแถบ แก้เป็นตัดตรงเหมือนเดิมจะไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะใส่เป็นเอวต่ำนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะถ้าหากว่าเราค่ะแก้เป็นขอบตรงตามแบบนี้ที่ไม่ใช่แบบนี้นะคะแก้เป็นขอบตรงแบบนี้มันมีโอกาสที่มันจะเป็นแบบนี้ เกือบจะ 100% เลยค่ะ นะคะวิธีการแก้ก็คือเราค่ะจะต้องทำที่เป็นขอบตรงแบบนี้นะคะให้เป็นขอบเอวลักษณะแบบนี้ในการที่เราจะทำค่ะเราก็ต้องดูก่อนว่าผู้ใส่นะคะเขาใส่เอวประมาณไหนแล้วก็ตัวผู้ใส่นะคะสรีระแบบไหนถ้าหากว่าเป็นกางเกงของผู้ชายเอวต่ำจะไม่มีปัญหากับการแบบ แก้ไขขอบตรงแบบนี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะ ก็คือเป็นคนที่อาจจะมีสะโพกมีเอว เราค่ะควรจะแก้ให้เป็นทรงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าหากว่าเราค่ะเจอขอบเอวที่เป็นตัดตรงแบบนี้นะคะ สมมุติว่าลูกค้าต้องการเก็บเข้านะคะ อยู่ที่ฝั่งละ1นิ้ว อันนี้นะคะ สมมตินะ1นิ้วค่ะ วิธีการวัด ถ้าหากเป็นขอบเอวตรงนะ เดี๋ยวอันขออนุญาตวาดให้ดูแค่ฝั่งเดียว ให้เราค่ะวัดเข้าไป เขาต้องการเก็บเข้าอยู่ที่1นิ้วเนาะ อันนี้คือวัดจากด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ สมมตินะคะ1นิ้ว เท่านี้ใช่ปะที่เราวัดมาแล้ว 1นิ้วคือตรงนี้ แต่เวลาที่เราแก้ค่ะ เราจะไม่ได้ เย็บนะคะ เป็นตรงแบบนี้ลงมา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดตรงแบบนี้ค่ะ มันจะเหมือนขอบเอวเดิมนะคะ ให้เราค่ะเบี่ยงจากตรงนี้ตรงนี้วัดมา1นิ้วเหมือนเดิม แต่ว่าให้เราเบี่ยงออกมาค่ะ ประมาณสัก1ตีนผีอะค่ะ ตรงนี้ด้านข้างอะมันก็คือจะได้เป็นเส้นนี้ นี่เส้นนี้นะคะ หลังจากที่เราเย็บค่ะ หลังจากที่เราวัดแล้วก็เย็บอะมันจะได้เป็นแบบนี้ มันจะสโลปออกด้านข้างนิดนึงเห็นไหมคะ แล้วพอหลังจากที่เราแก้แบบนี้เสร็จแล้วค่ะ ตอนที่ใส่อะด้านบนขอบเอวมันจะกระชับ มันจะไม่เป็นปัญหาแบบที่อธิบายไปข้างต้นในตอนแรกนะคะ มันจะได้แบบนี้แล้วก็ใส่ออกมาค่ะจะสวย แต่ถ้าเป็นกางเกงของผู้ชายค่ะ ถ้าเกิดเราจะเบี่ยงอะแนะนำว่าเบี่ยงแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเบี่ยงออกเยอะ ถ้าไม่อย่างนั้นค่ะ มันจะไม่สวยเนาะ เพราะว่าทรงแบบสรีระของผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าจะไม่ได้มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดจะเว้าออกก็คือเว้าออกแค่นิดเดียวไม่ต้องเยอะ แต่ของผู้หญิงค่ะประมาณสัก1ตีนผีก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นขอบเอวเดิมค่ะ ที่มีความโค้งแบบนี้อยู่แล้วเห็นไหมคะ ของเดิมแบบนี้โค้งแบบนี้ นะคะ เหมือนเดิมเวลาที่เราแก้ค่ะ สมมติเราวัดเข้าไปอยู่ที่1นิ้วนะคะ ด้านล่างค่ะก็คืออยู่ที่1นิ้วเท่ากัน เวลาที่เราแบบเดินเส้นเย็บค่ะ มันก็จะได้แบบนี้เห็นไหมคะว่ามันจะโค้งตามแบบเดิม ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ากางเกงบางตัวที่ของเดิมอะค่ะ เป็นแบบเอวที่เขา ขอบเอวเขาตัดโค้งมาแบบนี้อยู่แล้ว คือจะไม่มีปัญหาเลย ฉะนั้นนะคะ มันจะเป็นบางตัวที่บางทีนักเรียนอาจจะมีความงงว่าเอ๊ะเคยแก้ไปแล้ว ตัวก่อนหน้าก็ไม่เคยเจอปัญหา เก็บเข้าตามแบบที่เคยเก็บ แต่พอมาเจอตัวใหม่ที่เป็นขอบเอวแบบนี้ พอหลังจากแก้ทำไมเขาใส่แล้วขอบเอวอ้า อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นสาเหตุนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ วิธีการก็คือพอได้กางเกงมาดูโครงสร้างของผู้ใส่ แล้วก็ดูโครงสร้างของกางเกงด้วยว่าเราจะแก้แบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนะนำวิธีการแก้ไขแล้วก็สาเหตุนะคะ ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้เลย ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ